สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องยี่ peebaa คือเก่าคนเก่าจ้า นี่มาทำอะไรคะเห็นกบไหมคะ เก็บกบหนึ่งตัวอู้แม่ใหญ่อันนี้คือกินแต่กบแท้ยี่อยากกินเนาะ <laughs> วันนี้ยี่จะมาทำอ่อมกบเพื่อนๆจ้ากอมอมโอ้ยอ่อมสันกบอบอบเนี่ยเนาะ <laughs> ทำไปก็เช็ดไปเลยยี่นะกบอบอบจ้ะเพื่อนๆจ๋าว่ากบมันร้องเรียกฝนบนฟ้าเนาะเออวัตถุดิบหลักของมันก็มีกบจ้ะเนาะ กบเลยกบเลยกบหนึ่งตัวสามสิบบาทเนี่ยให้ดูใกล้ๆเออมันตัวใหญ่มากยี่ซื้อมาจากบิ๊กซีแล้วเราก็จะมาใส่สารพัดผัก <laughs> เพื่อน <laughs> นี่นะจ๊ะคือยี่ขี้เกียจล้างอายุอันเนี้ยเนาะกะสิมีใบอีตูเนาะใบแมงลักตะไคร้หนึ่งต้นเพื่อนนี่ตะไคร้หนึ่งต้นอยู่นี่เนาะขี้เกียจล้างอย่างเนาะเอามันในนี่แหละ แล้วก็มีต้นหอมโอ้ยแมงลักกระดงกระเด็นเนาะมีกวางตุ้งเพื่อนกวางตุ้งเอ้ยกวางตุ้งอยู่เนาะโอ้ยหนอสัน กินดอกมันนะแซ่บแล้วก็มีผักชีลาวเนาะถ้าไม่มีอันนี้เป็นแกงอ่อมไม่ได้นะเพื่อนถ้าไม่มีผักชีลาว มีใบบักกูดเนาะนี่พริกอยู่ในนี้เลยอุญุอัญญะอยู่ในนี้เลยเนาะข่าแล้วก็หอมแดงกระเทียมเพื่อน <laughs> ล้างเสร็จแล้วก็จะมาอุญุอัญญะอย่างนี้เลยเพื่อน ขี้เกียจไงด้วยความขี้เกียจของคนอยู่เนาะ <laughs> นี่ใบใหญ่ๆเนาะโอ้ยขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามติดตามยินเนาะยี่ก็ติดตามกับเบอร์สุคูสุคนจ้าเนี่ยเนาะ คิดฮอดสุคูสุคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนใหม่สุคูสุคนจ้าเดี๋ยวอันยี่สิไปจัดการผักก่อนอยู่เนาะเอ้ยจัดการผักเอาไปหั่นก่อนนะจ๊ะนะเพื่อนจ๋า เสร็จไปแล้วหนึ่งอย่างเพื่อนจ้า อันนี้ก็ต่อด้วยผักชีลาวเนาะ มันหกบ้างอะไรบ้างก็เรื่องของมันเนาะเพื่อนเนาะ <laughs> เรื่องของเธอไม่ใช่เรื่องของฉัน วัดตีอืม ทำแบบบ้านๆนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะเพื่อนหกก็จะขึ้นมาใหม่เนาะ <laughs> ก็บรรยากาศแบบบ้านๆไงเพื่อนยี่น่ะชนบทมากนะ <laughs> เอ้ยช่อ พุ่มพวง เพื่อไทยทั้งปวงเราต้องยอมพลี ดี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 โอ้ยอย่าติดลิขสิทธิ์ไหมไม่ต้องทำเพลงหรอกนะเพื่อน แนวหลังยังคอยประสันว่าคอยใครเนาะคอย เอ้ยช่อ ลำไย ผักอีตู ขอเพียงทหารไทยพ้นภัยกลับมากันนะ อยากเป็นดาวมยุรีตอนเนี้ย เด็ดมันเข้าไปเด็ดมันเข้าไปผักอีตูพะนะ <laughs> โอ้ยอยู่ดีไม่ว่าดีเนาะยี่เอ้ย เดี๋ยวยี่ขอเด็ดผักก่อนนั้นเพื่อนเอาแบบบ้านๆอยู่เนาะ อ้าว อ่อมกบอบอบนะนี่ใส่ไปเลยทั้งดอกเนาะกินเข้าไปกินเข้าไป ทั้งดอกทั้งใบกินเข้าไปเพื่อนจ๋า นี่จะมาหั่นผักนะเสร็จแล้วยี่ก็เออจะไปจัดการกบนะเนาะ นี่ทำไมมันเยอะอย่างนี้เพื่อนๆคะเวลามันยุบไปมันเหลือนิดเดียวนะยี่จะบอกให้ไม่ได้เยอะขนาดนั้น ทำแบบบ้านๆต้องคิดอะไรเยอะคิดเยอะแล้วปวดหัวเพื่อน <laughs> การทำอาหารไม่ใช่เรื่องยากสำหรับยี่เพื่อนจ๋า จ๊ะไปทิ้งก่อน ทิ้งลงในนี้แหละ การทำอาหารไม่ใช่เรื่องยากสำหรับยี่ดูดอกมันสิ ถ้ามันไม่มีผักนี่มันจะเป็นแกงอ่อมได้อย่างไร อุ้ยเห็นผักนี่คิดฮอดแกงเห็ดจ้ะ แกงเห็ดจ้ะเนาะ เดี๋ยววันหลังทำให้กินไหมแกงเห็ดนะยังไม่รู้จะกินเห็ดอะไรเพื่อนอยากกินเห็ดระโงกอยากกินเห็ดปวกมันคือสิบ่มีละละยี่เอ้ยบัดตี เอ้ยชอบแกงเห็ด <laughs> เห็ดเห็ดบัดตี เอ้ย อยู่อันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้เพื่อนก็ทนเอาอยู่เนาะ เพื่อนก็ทนเอาเพื่อนว่า อายุอันเนี้ย มาเพื่อนๆมาตำเครื่องแกงอย่างเนาะในนี้ก็จะมี ตะไคร้หอมแดงพริกกระเทียมอย่างเนาะแล้วก็มีข่ามันอายุอันเนี้ยอยู่ในนี้แล้วเพื่อนจ๋าแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงตำกันกระเด็นอย่างเนาะ ใครจะไม่ใส่ก็ได้นะแล้วแต่เนาะ ยี่ขอใส่นิดนึงนะ แล้วก็ตำเพื่อน ตำตำอย่างเนาะ อุ้ยงานถนัดของยี่เลยแหละตำนะ <laughs> ไม่ต้องแหลกมากก็ได้นะเพื่อนนะโอ้ยเดี๋ยวสิไปหาเวนกันแดดก่อนนะเพื่อนจ๋า อันนี้คือเครื่องแกงของยี่ <laughs> ใครจะปั่นก็ได้นะเพื่อนแต่ยี่มีเครื่องปั่นหรอก <laughs> เอาแบบบ้านๆนี่แหละที่รัก แหลกบ้างไม่แหลกบ้างก็เป็นไปตามธรรมชาติเพื่อนเนาะ เดี๋ยวยี่จะให้ดูนะพอมันยุบไปนะมันเหลือนิดเดียว บางคนเขาไม่ใส่เนาะแล้วยี่ใส่ เพราะว่าชอบเนี่ยเนาะ <laughs> เจ้าของช่องชอบไง การทำอาหารไม่ใช่สำหรับเรื่องยากเนาะ แหลกมั่งไม่แหลกมั่งเพื่อน ถ้าแหลกหมดไม่อร่อยโอ้ยเนาะเดี๋ยวไปหาเป็นกันแดดแป๊บหนึ่ง นี่จะบอกว่าตำพอเป็นพิธีเนาะ <laughs> เพราะว่าสมุนไพรยี่กินได้เพื่อนๆยี่จะกินโดนอะไรยี่ก็กินได้ทั้งนั้นแหละ เอาที่เราชอบเนี่ยเนาะเอายี่ตั้งแนวกล่องเป็นแนวตั้งตัวนี้โอ้ยต้องไปตัดต่อเป็นแนวนอนอีกแล้ว โอ้ยเบื่อเจ้าของช่องเนาะ ค่ะแต่ว่าอะไรก็ลืมแนมบักกล้องตัวนี้ ผัดกบเอาไว้ก่อนนะเนาะเจ้าของช่องอยากกินอ่อมกบ <laughs> เอาไว้ก่อนเลยจ้าผัดกบนะเนาะ ใครเนาะขอให้ผัดกบยี่จำไม่ได้แล้วพี่นัทหรือเปล่าพี่นินก็ขอห่อหมกเลยเนาะ <laughs> ห่อหมกอะไรเนาะ <laughs> พี่นัทบอกว่าให้ทำผัดกบว่าจันตั้งแต่ยี่ทำคลิปกบทอดกระเทียมยี่จำได้ถ้าจำไม่ผิดเนาะถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยจ้า น่าจะไม่ผิดหรอกมั้งตอนนี้ทำแกงเขียวหวานปลาดุกพี่นินบอกว่าขอห่อหมกอยู่เนาะ <laughs> ยังไม่ได้ทำเลยพี่นินติดห่อหมกไว้ก่อนอยู่เนาะติดห่อหมกกับผัดกบไว้แป๊บหนึ่งนะ <laughs> ไม่แป๊บหรอกก็ติดไว้ยาวๆเนาะ นานๆนี่จะได้ทำกับข้าวนะเพื่อนๆนานจริงๆนะไม่คิดถึงยี่บ้างเลยหรอคิดถึงเสียงตำโป๊กตำโป๊กมั่งสิเนาะอือ นะจ๊ะ ตำตำกันไป จ้า อ่อมกบอ่อมกบของยี่เนาะเพื่อนน้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้วยี่ก็จะใส่เครื่องแกงลงไปเนาะเพื่อนเนาะ ใส่เครื่องแกงลงไปเดี๋ยวขออนุญาตล้างนี่ก่อนมีช้อนอยู่ในครกอยู่เนาะ เครื่องแกงที่ยี่ตำเมื่อกี้ไง ก็จะเป็นอยุอัญญะนิดนึงนะ อยุอัญญะนิดนึงนะวสัน <laughs> ใครจะจามก็จามได้นะเพื่อนๆยี่ต้องเปิดพัดลมช่วยอะไม่งั้นไม่ได้เนาะ <laughs> ไม่งั้นไม่ได้จริงๆ ไม่ได้จริงๆนะเพื่อนๆไม่ได้จริงๆเนาะโอ้ย อัญญะอัญญะอายุทำสาวยี่นั่นแหละ นั่นเห็นไหมโอ้ยลืมปิดประตูที่รักจ๋า ที่รักจ๋าลืมปิดประตู ในนี้มีเครื่องแกงไงที่ยี่ตำเมื่อกี้เนาะเพื่อนใส่น้ำอะเจาะประสัน ใส่น้ำนิดเดียวนะจ๊ะ โอ้ยยี่จะจาม ขออนุญาตไอแป๊บหนึ่งอยู่เนาะ <laughs> I love you ขอแข็งกัน จะทำแบบเอาเจาะเอาเจ๊ ยี่จะเอาไปผัดกับอันนั้นยี่ก็กลัวมันจะไอ้นี่จะฉุนกว่านี้เนาะเพื่อนเครื่องแกงก็ตำเหลกบ้างไม่ตำเหลกบ้างก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันอยู่เนาะสูตรยูยี่ก็เป็นแบบนี้เนาะ น้ำเดือดแล้วที่รักจ๋า ใส่น้องกบเคโลลงไป นี่ไงกบเคโลยี่ยี่สังหารโหดมันแล้วเนาะ โอ้ยแม่ตกใจเบิด <laughs> จะบอกว่าอะไรหกละยี่เกลือค่ะที่รักเกลือหกเนาะทำเสร็จยี่ต้องถูบ้านอีกแล้ว ถูกันไปถูกันไปเนาะ ใส่เคโลลงไป กบเคโลนั่นแหละ เทียนขาเนาะจะไม่ใส่หัวนะ จ้ามันเป็นอาหารเดี๋ยวเนาะ <laughs> เป็นอาหารเดี๋ยวเนาะ แม่กบยี่สุกแล้วเนื้อขาวจั่วเลยเพื่อนๆขาวจั่วเลยเนาะ โอ้ยยี่จาม <laughs> จามเลยน้ำหูน้ำตาไหล แล้วก็ใส่อูมามิเพื่อนกะเอานะยี่น่ะกะเอาล้วนๆไม่มีอะไรปนกันเนาะ ใส่อูมามิ โอ้ยเอาผักยี่มาใกล้ๆนี่ มันสุกแล้วเนาะ <laughs> ยี่ลืมใส่มะเขือเนี่ยจริงๆก็มีก็มีอยู่เนาะแต่ไม่ใส่แล้วขี้เกียจแล้วเนาะเอาแค่นี้ก็เยอะแล้ว แล้วก็จะใส่ผักเนาะใส่ผักใส่ผักเดี๋ยวยี่จะปรุงรสก่อนนะแล้วค่อยใส่ผักเนาะ อืม ต้องใส่เกลืออีกมันไม่เค็มเลยเนาะ นี่ทำรสชาติเจ้มจนนะเพื่อนๆ เจ้มจนนะขอบอก ทำเจ้มจนเจ้มจนเพื่อนว่ะ นี่ไงน่องไก่อบอวบของยี่เฮ้ยเห็นไหมล่ะ นี่ไงโอ้น่องไก่วสันน่องกบโอ้ย หัวไม่มีเนาะยี่เอาออกหมดแล้วอ่าต่อไปเราก็จะใส่ผักกวางตุ้งเพื่อนๆ แหม ใส่กวางตุ้งลงไปเนาะมันจะติดผักอะไรไปบ้างก็แล้วแต่เพราะยังไงก็ต้องใส่อยู่ดีเพื่อนจ๋า ใส่กวางตุ้งเนาะอืม กวางตุ้งกับอะไรล่ะนั่นน่ะอีตูลงไปน้ำกันแล้วบาดนี้ต้นหอมก็ลงไปนิดหน่อย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่รักจ๋าเนาะ อืมนี่กินเขียวๆเลยเซฟเพื่อนๆนี่ก็ชอบกินผักเขียวๆเนาะ ตัดต่อให้มึนกันเลยทีเดียวเนาะคลิปนี้บางทียี่ทำนู่นทำนี่นาน stop วิดีโอไว้มันก็ตัดอัตโนมัติเพื่อนยี่ต้องมาตัดอีกทีหนึ่งนะเนี่ย มันนานจ้ะเนาะ <laughs> เหมือนยี่ผักไปหั่นผักไปหั่นกบอะไรเงี้ยหั่นมาอีกทีมันตัดไปแล้วเนาะ นี่ใส่กวางตุ้งไงกวางตุ้งกับผักอะไรนะ นั่นแหละมันปนกันอยู่ในนี้แหละเพื่อนๆ อีส่วนปนเปกันไปเนาะ เห็นไหมยี่บอกเลยแป๊บเดียวมันก็ยุบเพื่อนใส่อันนั้นลงไปเลยต้นหอมกับผักชีลาวเนาะ เนี่ยใส่ไปเลยมีอะไรก็ใส่ลงไปใส่พร้อมๆกันนี่แหละ จะไปห่วงอะไรเราหม้อยี่ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าขนาดนี้เนาะ ถ้ายี่เอากับอันหม้อเล็กมาทำสงสัยจะไม่พอเพื่อนเอาหม้อใหญ่นี่แหละพื้นที่มันเยอะเลยเนาะ พื้นที่มันเยอะพื้นที่มันเยอะแน่เห็นไหมเต็มหม้ออยู่อันเนี้ยอยู่ ไม่มีน้ำแล้วเพื่อน <laughs> ไม่มีน้ำแล้ว แน่ ยี่บอกเลยว่าจะกินผักเนาะ ขออภัยเนาะใครที่ชอบซดน้ำอย่าหวังว่าคุณจะมีน้ำกินเนาะ <laughs> สูตรแม่ยายอันนี้แกงอ่อมยายุยี่นี่ไหมยายุยี่มาสัน ขออภัย คุณไม่มีน้ำจะสดเนาะ นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเดี๋ยวเอาน้ำล้างครกมาใส่ก่อนนะ เออเออประสันโอเคแล้วเนาะ อ่าพอดีเป๊ะเลยนะ คุณรู้ไหมคะว่าน้ำล้างครกเนี่ยมันมีประโยชน์นะคะ นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวรอให้เดือดแป๊บหนึ่งนี่ก็จะปิดไฟใส่กรอนเนาะอืม รสชาติมันโอเคแล้วเนาะ นี่ไงเดี๋ยวเราให้เดือดแป๊บหนึ่งเพื่อนเดือดแป๊บหนึ่งแล้วก็ปิดไฟเนาะ ปิดไฟใส่กรอน โอ้ยที่รักจ้ะ อืม นี่ขอชิมก่อนนะ ทำไมมันเป๊ะเวอร์อย่างนี้เนี่ย เพื่อนๆรสชาตินี้แหละที่ยี่ต้องการ <laughs> รสชาตินี้แหละที่ยี่ต้องการเพื่อนจ๋า ที่น่ารักทุกคนของยี่ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ข้าวคั่วก่อนจ้ะ ทำไมต้องใส่ข้าวคั่วยี่อ๋อมันจะได้ นัวเนาะ น้ำมันจะได้นัวนัว โอ้ยหกเบิดแล้วจ้ะข้าวคั่วกับยี่ยี่ก็ได้ นี่ไง โอ้ยทอนกระเทนใส่ให้มันเบิดซะ <laughs> ใส่ไปทั้งกระปุกเลยเบิด <laughs> เออเออสัน เอาใส่ทั้งกระปุกนั่นแหละจ้ะ ตบท้ายด้วยข้าวคั่วน้องเพื่อนปิดไฟแล้วนะ ถ้ายังปิดไฟมันจะอืดนะจ๊ะที่รัก ป่ะไปตักใส่จานแล้วกินเลยเนาะโอ้ยเสะปันยังนี่แม่ ออมพักหรือออมกบคะยี่ออมทั้งสองอย่างนะคะ <laughs> โอ้ยโอ้ยกระเด็นใส่มือห่อนหลายเพื่อนจ้ะโอ้ย <laughs> มันได้ acting อันนั้นน่ะนี่มันออกมาจากอันนั้นจริงๆเนาะ โอ้ยกระเด็นใส่มือโอ้ย ใครไม่รู้ว่ามือหนึ่งยี่จับจับหูหม้อเลยเนาะ หม้อยี่ใหญ่มากนะโอ้ย หมอจับหมอมาสันหมอจับฉลากได้ป้าเพื่อนๆนี่ไปตักใส่จานนะนี่ปิดไฟ ปิดไฟอย่างโอ้ปิดตั้งนานแล้วนี่โอ้ยเนาะพี่บ้าเอ้ย ปิดตั้งนานแล้วนี่เพื่อนว่า ไปค่ะเพื่อนๆไปตักใส่หม้อกันนะคะโอ้ยไปตักใส่หม้อตักใส่ถ้วยจ้าเพื่อนๆจ๋า มาตักตรงนี้แหละเพื่อนๆ เอ้ยช่อ ยานฮกเนาะ นี่น่ะไม่เคยจับตัดอะไรได้กินเนาะเพื่อน กินผักเข้าไป โอ้ยเนาะ ตักมันเห็นเห็นอย่างนี้แหละเพื่อนจะให้ดูเบื้องหลังนะเพื่อนเนาะ <laughs> นี่ไม่ถนัดในการตักนี่บอกแล้วเนาะตักยังไงล่ะอืมไป <laughs> ไม่ถนัดในการตักอ่ะ ทำก็ยังโอเคเนาะเพราะให้ยี่มันตักยี่งงตักยังไงล่ะ ตักยังไงให้มันน่ากินนะยี่ทำไม่เป็นที่รักจ๋า นี่เอาไปซดน้ำด้วยเนาะ ตักมุดหม้อนี่นี่ละ <laughs> พี่บากระซุบรวบหลายเพื่อนจ้า พอแล้วเพื่อนๆได้ซ้ำนี่ละจ้า จ้าสำหรับวันนี้ยี่ขอจบคลิปการทำอ่อมกบอันผักสารพัดซ้ำนี่เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมันตกลกล่องอยู่เนาะขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามติดตามยี่เนาะยี่ก็สิติดตามกับเบอร์ซึคู่ซึคนจ้าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจังพอกับ peebaa ใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณสุขุสุคนจ้าบ๊ายบายหักนะจุ๊บจุ๊บเด้อจ้าเนาะอืมนะจ๊ะนะจ๊ะ